ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวเดกุ Unique ซึ่งอาจจะเป็น meta ใหม่หรือเปล่า มาหาคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ ไปดูกัน เพื่อนๆเคยเป็นไหมครับ อยากจะ test ดี แต่ดวงก็อยากมีด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอเสนอชุด buff Unique 100%จากผมเอง อันนี้ผมก็ดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เพียง5 Robux เท่านั้น สามารถไปซื้อกันได้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปครับครับทุกคนก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผม GUYEDIT กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครอย่างเดกุ Unique นะครับ ซึ่ง stat ของตัวผมเนี่ยจะเป็น S ลบ S ลบ แล้วก็ SS นะครับ แล้วก็ได้ทำการติด curse ในส่วนของ Blinding Wolf นะครับลบ 7.8%แล้วก็ลบ 6.9%ระยะนะครับ ก็ถือว่าคุ้มไหมก็น่าจะคุ้มพอตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพาไปรีวิวในด่านของนาเมกแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้เล่นง่ายๆเนาะ ซึ่งขอบอกก่อนนะครับว่าเดกุจะเป็นตัวตีฮิตเดียวเนาะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมาะกับ Unique หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันยังไงก็ไปดูในคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะกันครับ ซึ่งเดกุตัวนี้เนี่ยจะตีเป็น AOE อุกกาบาตนะครับ เป็น AOE วงกลมนะครับ โอเค ก็ขั้นแรกครับจะตีอยู่ที่ 22,467 นะครับ ระยะเวลา cooldown อยู่ที่ 4.5 แล้วก็ระยะอยู่ที่ 22.6 นะครับ ซึ่งขั้นแรกนี่ก็ตึงมากเลยนะ แบบเอามาเคลียร์พวกแบบมอนแบบ wave แรกๆได้เลยนะ เราก็แค่แบบฟาร์มเงินไปอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ต่อไปครับอัพขั้นแรกนะครับ ก็คืออัพไปปุ๊บใช้เงิน 2,000 แล้วก็ damage เพิ่มมาเป็น 33,700 นะครับ ระยะเวลาเป็น 3.8 แล้วก็ระยะเป็น 26 นะครับ 26 เลย สุดโหด 26 นะครับลองดูหน่อยสิก็ยังเป็นท่าเดิมนะ แล้วตรงนี้นะครับที่น่าสนใจครับ อัปเกรดที่ 2 นะครับ เปลี่ยนชื่อท่าเป็น Black Whip อัพไปเลย โอเค ตอนนี้ damage ก็จะพุ่งขึ้นมาเป็น 50,550 นะครับ แล้วก็ระยะเวลา cooldown ที่ 5.3 แล้วก็เวลาไม่ใช่ระยะเวลาสิเขาเรียกไงระยะการโจมตีอยู่ที่ 28.3 นะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกัน อันไหนขอดูหน่อยเอฟเฟกต์ ไหนโชว์ให้พ่อดูสิ นี่ครับจะเป็นการพุ่งขึ้นไปแล้วระเบิดพลังลงมานะครับ ค่อนข้างที่จะเท่เลย ต่อไปครับ อัพขั้นที่ 3 นะครับ damage จะขึ้นมาอยู่ที่ 70,209 นะครับ เวลาก็เท่าเดิม ส่วนระยะก็พุ่งมาเป็น 29.4 นะครับ อัพไปเลยครับ ใช้เงินอัพ 3,500 นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ก็ยังเป็นท่าเดิมอยู่นะ งั้นเดี๋ยวผมจะขออัพไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ โอเค พออัพมาจนถึงขั้นที่ 4 เนี่ย ขั้นต่อไปครับจะเปลี่ยนชื่อท่าเป็น Detroit Smash นะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่า damage ขึ้นมาเป็น 190,000 โอ้โห ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็ระยะเวลาก็เพิ่มมาเป็น 31.7 แล้วก็ cooldown อยู่ที่ 5.3 นะครับ โอเค เราอัพไปเลยนะ ปึ้ม ก็จะกลายเป็นการโจมตีแบบเส้นตรงอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการอัดหมัดเข้าไปนะครับลองดูอีกทีหนึ่ง โอ้โห สุดยอดมาก โอเคครับ อัพขั้นต่อไปก็ damage พุ่งมาเป็น 250,000 นะครับ ปึ้ม โอ้โห 250,000แล้ว ต่อไปก็เป็น 330,000ปึ๊บ โอ้โห อะไรมันจะตีแรงขนาดนี้ ท่าก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ต่อไปครับ พอถึงขั้นที่ 7 แล้วเนี่ย ขั้นต่อไปจะเปลี่ยนชื่อท่าเป็น 100% Manchester Smash นะครับ โอ้โห ชื่อท่าไอ้เหี้ยอย่างกับนักฟุตบอล โอเค ตอนนี้ก็จะ damage จะพุ่งมาเป็น 400,000นะครับ เอาขึ้นไปเลย นี่ครับ ก็จะเป็นการเหมือนจะชาร์จขึ้นไปนะ เดี๋ยวผมขอลองดูท่าก่อน อ่ะ ลองดูนะ ชาร์จขึ้นมาครับ แล้วก็ถีบพุ่งเป็นเส้นตรงนะครับ ค่อนข้างที่จะระยะค่อนข้างที่จะไกลนะ ขึ้นมาเป็น 38.4 เนาะ ไกลมากเลย เราครอบคลุมทั้งหมดตรงนี้เลยนะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปครับ ขึ้นมาเป็น 600,000นะครับ ซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ damage ก็จะตันอยู่ที่ 617,845 cooldown อยู่ที่ 5.3 แล้วก็ระยะอยู่ที่ 39.6 นั่นเองนะครับ ถามว่าตัวนี้ดีไหมสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเหมาะกับ unique เท่าไหร่นะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันโจมตีเป็นฮิตเดียวถึงมึงจะตีเป็นแสนแต่ว่าแบบเขาพูดยังไงแบบ คือถ้ามันมีโล่หรือว่ามีอะไรเงี้ยคือมันก็ไร้ประโยชน์เนาะคือมันต้องเล่นกับพวกแบบตัวที่ทำลายโล่ให้อะไรอย่างงี้เนาะก็แต่ถ้าใครอวยตัวนี้ก็จัดกันได้เลยครับ unique ก็สำหรับวันนี้ก็คงมีประมาณนี้ครับ ใครชอบก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ